สวัสดีครับ everyone. Hello guys, hello everyone. Welcome back to another video today, 23rd March 2021. And today I come back on the Patong Beach again because today like a raining. It's now the storm coming. You see the cloud inside the ocean. I think raining on the today. The feeling is not good on the beach. Over there, and now everyone have to move out from the beach. The raining, oh my god. And today I had some to update about the elastic clothes on the Patong Road because they have to take off already. Over there is one of the street food is here because right now they have like a street food out there. Yeah, the sunset here. It's no sunset today. It's not beautiful day. And you see this way on the mountain, the white one like a raining is coming now. Maybe about 5 minutes this here, a lot of the rain today. Okay, and now I want to move to inside the building first and take video a little bit to show you today. Okay, we'll go back first. Okay, this here right now they have like a street food on the near the And now the a lot of rain in the ocean.
Okay, you see the right now front of this hotel is now they don't have electric, closed already.
ไปถึงต้นปี 63 เราเกิดโควิดระบาดนะคะ ทุกคนต้องหยุดเพราะว่าประกาศปิดเมืองล็อกหมู่บ้านล็อกตำบลไม่ให้มีการเคลื่อนไหว คนที่ทำงานก็ต้องหยุดนะคะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่คนทำงานก็เป็นคนที่อยู่จังหวัดอื่นด้วยนะคะ ก็หยุดไปหลายเดือนกว่าจะมาเริ่มสายใหม่ที่ร้อยอยู่ใต้ดินหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรื้อถอนเสา ถ้าไฟฟ้าส่วนภูมิภาครื้อถอนเสาไฟทั้งเส้นถนนป่าตองก็จะสวยงามก็ตอนนี้เริ่มงานอยู่แล้วนะคะ การทำผิวจราจรเริ่มอยู่แล้วถ้าท่านเห็นแถวนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเป็นสีน้ำเงินถ้าท่านเปิดดูท่านก็จะเห็นว่าเป็นกระสอบของ ปูนซีเมนต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เทผิวจราจรท่านจะเห็นว่าตรงกลางจะเห็นรถเมล์นะคะแล้วก็พวกเรือประมงใช้เป็นที่พักเรือบ้างนิดหน่อย แต่เราคิดว่าคลองปากบางเป็นคลองใหญ่คลองเดียวของเมืองป่าตอง เพราะฉะนั้นเราน่าจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้ ที่จะเป็นจุดขายนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวป่าตองนะเรามีชายหาดสวยมีน้ำทะเลใสและเราก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเทผิวจราจรดิฉันก็ให้ทางช่างเนี่ยค่ะออกแบบ รวมถึงการขุดผิวจราจรข้างใต้อุโมงค์นะคะอุโมงค์ข้างใต้ด้วยช่วยเกิดความแข็งแรง แล้วเราค่อยเทผิวจราจรนะคะ เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ก็จะเสร็จในเร็ววันนี้แหละนะคะ ความเดือดร้อนที่ท่านได้รับความไม่สะดวกสบายที่ท่านได้รับว่าถนนขรุขระก็จะหายไปนะคะ ก็จะทำให้ป่าตองเราสวยขึ้นนะคะอันนี้คือเรื่องที่ดิฉันคิดว่าเราต้องทำเมืองให้สวยขึ้นด้วย นอกจาก เรื่องช่วยซึ่งดิฉันได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนไว้บ้างแล้ว แล้วก็มีพี่น้องชาวบ้านตลิ่งเห็นด้วย เราสามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ละแวกข้างทางเนี่ยค่ะ เปิดร้านค้าเป็นร้านอาหารดิฉันให้ท่านนึกให้เห็นเหมือนที่ราไวย์อะค่ะนะคะ ก็หมายความว่าตอนเช้าสามีออกเรือนะคะ ไปตกปลาเช้ามาก็ขายปลาปลาเหลือก็เอาขึ้นมาให้ภรรยาที่อยู่ที่บ้านได้ประกอบอาหาร ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของ
เทศบาลได้อนุญาตให้เป็นจุดผ่อนปลนให้ค้าขายกันเป็นว่าเป็นขั้นชั่วคราวนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องนี่ดูแลความสะอาดตรงนี้นะตามที่ผมได้เห็นนี่แหละครับ พี่น้องได้ต้องให้ความร่วมมือกันด้วยนะสมมติพี่น้องจะได้ค้าขายกันได้ยาวนานแค่ไหนนั้นก็อยู่ที่พี่น้องให้ความร่วมมือ
เอาน้ำยากะทิ แล้วก็ไอ้นู่นอะไร
ในการดูแลความสะอาดในการดูแลความเรียบร้อยจุดไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่าขอร้องนะใจนะ
เอาแกงทีเอาแกงที เอาแกงทีอ่ะ
ตอนนี้ก็เวททาง
เวรต่างๆให้คนที่เข้ามาพักผ่อนนะครับให้ลูกค้าที่เขาได้มาจับจ่ายซื้อของกินนะครับที่พี่น้องได้นำมาค้าขายนี่แหละเขาได้รับความสะดวกด้วยนะฮะจุดหนังจุดอะไรต่างๆนะครับเขาก็ได้
แล้วเราจะทำให้ทุกท่านนะคะ ก็หวังว่า น่าจะพอสมควรเพราะพูดมากไปเดี๋ยวเกรงใจนะคะ หลายท่านมาอยากนั่งพักผ่อนนะคะ ชม บรรยากาศสวยๆแต่ว่าพวกเรามาอาศัยกันก็